โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักด้วยละกันนะครับผมก็วันนี้มาอยู่ใน FS 19 นะครับวันนี้พามาอยู่ใน map ใหม่นะก็ map นี้สวยกันเลยทีเดียวนะครับผมก็ map ลักษณะ map ก็จะประมาณนี้นะครับผมนี่สวยๆเลยนะครับผม ก็เรามาอยู่ใน map ใหม่ก็ได้งานแรกเลยนะครับผมก็คือ งานถมคลองนะฮะนี่เลยครับเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมมาถมคลองน้ำเดี๋ยวถมต่อจากตรงนี้นะครับผมนี่นะฮะ นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปเอาดินในเมืองนะครับผมเดี๋ยวจะใช้เป็นไซโล ในการโหลดดินแล้วกันนะวันนี้ นะครับผมสบายหน่อยนะวันนี้กินหมูนะครับ ก็วันนี้มากับรถช่างเอี่ยวนะฮะนี่เลยก็เป็นรถของเสี่ยติวของเรานั่นเอง นะครับไม่ได้ขับนานละเดี๋ยวเอามา เรียกยอดหน่อย <laughs> นะครับผมโอเคก็ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ให้ด้วยละกันนะครับผมก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้นะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเริ่มภารกิจกันเลยดีกว่านะครับผม
ครับพี่
มา เดี๋ยวเราไปเอาดินก่อนนะครับ
ไม่ค่อยสบายนะ
นี่วันนี้มากับเสี่ยเกมนะทุกคน นี่ครับมากับเสี่ยเกม2คนนะวันนี้เสี่ยเกมเขาขับจีก้ายักษ์เขียวนะ
ไม่ค่อยสบายนะแล้วก็อาจจะไอบ่อยหน่อยนะผม
นะฮะ
หนาวมากเลยทุกคน
เฮ้ยเลี้ยว
พี่ไม้
ขวาถูกแล้ว
เออ รถเยอะเลยพี่
เดี๋ยวนะอุ้ยรถเยอะมากเนี่ยแบบรถอย่างเยอะอะในแบบนี้อะดูดิ <laughs> โอ้โหแล้วพี่แบบ ต้องถอยก่อนอะเกม เดี๋ยว
ถอยเลยพี่ถอยเลย
มาเดี๋ยวต้องปาดอะอย่าให้รถปูนมาเกมตามมา
รถมาแล้วพี่
โอ้ย <laughs>
นั่นน่ะบอกแล้วรถมันมา
มันไม่เบรกอะโอ้โหไม่เป็นไรพี่ปาดออกมาเลยแล้วกันนะครับนี่
มันไม่ยอมเบรกเลย ใช่ นี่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 
โอ้
พี่ดูผมดิ
<laughs> เอาชนเอา <laughs> เรียบร้อยชน
เอ้ยติดอะไรอ่ะ เอ้า เฮ้ยมันติดอะไรอ่ะ
โหพี่ดูผมนี่เป็นไง
บังฝุ่นเหรอ เออไม่บังฝุ่นมันติด
ตีเลยในเกมไปชนเสาหลักกิโลอ่ะเมื่อกี้
อ๋อ มันมีรถเสาหลักกิโลอยู่ตรงนั้นน่ะ
โอ้โห นี่เป็นไงส่งมาอย่างดีนะครับผมพี่นี่ดูผมดีว่ะ เรียบร้อยไปไง
<laughs>
ล่อเสาหลักกิโลไปครับ
ว่าจะแตกสักหน่อยโอ้ยแซงบ่ได้ด้วยนี่ โดนพี่ไม้อยู่หน้าเรานะ ผมแซงละ
วันนี้มาเอาดินแบบใกล้มากเลยวันนี้
ผมกำลังว่า ไม่ไกลมากนะพี่
งานหมูนะครับหลายเที่ยวหน่อย
<coughs>
นะครับวันนี้ ไปเลี้ยว
มีรถมาไหมพี่
ไม่มีมาเลย เดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้าตรงนี้นะ ขวามือนี้ นี่ครับผม โอ้พอดีเป๊ะเลยนะ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปเอาไซโลโหลดใส่นะ
ดู professional นะทุกคนนะนี่ อ่ะครับ
พาเสียเกมกินหมูครับวันนี้ ปึ๊บ กดตัวอะไรนะตัว ทำไมมันไม่ใส่พี่อ่ะ มันต้องกดตัวอะไรนี่ตัว N วะ
ตัว M นะพี่กด
อ๋อนี่ไง
อ่า
ตัว T โอเค นี่ครับผม
รอครับผมตอนนี้
แมปอย่างสวยนะครับผมแบบนี้ สวยมากนะครับถึงจะเป็นแมปไม่ค่อยใหญ่แต่ว่ามันก็สวยนะ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ค่อยใหญ่ดิมันใหญ่อยู่นะเอาจริง กว้างนะครับ สวยสวยได้หลายคลิปอยู่
<laughs>
<laughs>
จะหลาย EP อยู่นะทุกคนนะ
ได้หลายคลิปอยู่ ไปครับผม นี่เต็มแล้ว อันนี้รถแมคโครอะไรนี่โอ้ไม่ใช่รถแมคโครรถคีบรถหนีบขยะนะครับ
อ่ะครับ
โอ้ยมีออฟฟิศด้วยอ่ะเกม
พี่ไม้ไปก่อนเลย
เอ้ยนี่เดี๋ยวมาเอาเอกสารก่อนเอาบิน นี่มาดูออฟฟิศดิ
ออฟไอซ์พี่
โอ้ยเกมมาดูของดี <laughs> มาดูของดีมาดูของดี
แป๊บนึงพี่ผมโหลดอยู่
นี่พี่รู้ว่าเกมชอบนี่เดี๋ยวมาดู โอ้โห อันนี้น่าจะเป็นแบบออฟฟิศของเสมียนนะ โอ้โหนี่ครับผมเราคือครอบครัววะ เอาว่ะโอ้โหดูดีดูฟาสอะไรฟาส8นะนี่
อ่าไปครับไปครับ
เองโอ้โหมีวิทยุมีน้ำอัดลม เฮ้ยมีอะไรเดี๋ยวมีไฟแช็กกับอะไรนี่
ไหนพี่พี่ดูอะไรอ่ะ
เกมเข้ามาดูในออฟฟิศดิ
<laughs> ติดเหลืองไง
<laughs> ไม่ติดโอ้โห
เออ ไปดีกว่าพี่ไปดีกว่า
โอ้เกมเสียเกมถึงกับวิ่งเลยอ่ะโอ้โหเป็นไง
ผมไม่ได้ตัดเยอะไง
เสียเกมมีวิ่งอ่ะโอ้โห เป็นไง
นะครับ
นี่ครับ รถไฟมาวะนี่ไม่มาหรอมั้ง รถไฟจอดขึ้นของอยู่นะครับ
อ่าไฟแมปแมปมั่ง ไฟแมปมับแมปมับนะพี่
ตีวงหน่อยฮะ
เอ้า รถผมบางฝุ่นมันชอบติดอะไรไม่รู้อ่ะพี่
เอาจ้ะเอาจ้ะโอ้ปาดโอ้เป็นไง <laughs> จน เรียบร้อยครับ
มันอยู่ดีมันก็มาพี่โอ้ไม่ไหวเลยไม่รอคิวเลยน็อกคือน็อก
ไปก่อนแล้วครับเรานะ
ต้องไปแก้ใหม่อะไรพี่จังหวะเนี้ย
แกอะไร
แก้บอทให้มันจอดไกลๆหน่อยพี่
ใจไกลแล้วแบบนี้แหละโอ้โหมันอันนี้ดี เกมนี่โอ้ยชนท้ายรถเก๋งเบรกไม่อยู่ เกมมีของดีว่ะข้างทางนี่ขวามือนี่
ไม่เอาพี่ไปดูโอ้ทุกคนดูดิพี่ไหมชวนดูอะไรไม่รู้อ่ะ
โอ้ ไม่รู้ว่าเกมชอบนะ
ไม่ชอบโอ้โห
เบรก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 โอ้มันต๊อปไฟใส่ด้วยนี่
บอกจ๊อบไฟใส่แล้วพี่เรียบร้อย
เนี่ยโอ้เขาชนเราอ่ะ
ไม่ได้ชนพี่ไปเกี่ยวกับป้ายตรงนั้นน่ะ
เกมมาชนพี่เมื่อกี้นี่
ตอนรูปที่ไปเกี่ยวกับป้ายนั่นน่ะป้ายเลี้ยวเข้านี่
เอ้ยแล้วเราถอยไงวะเนี่ย ถอยไงนี่ เดี๋ยว
ก็นั่นแหละพี่
เราต้องตั้งลำไปจากตรงนี้นะ ครับผม เดี๋ยวพี่พาทำ ชึบเราล็อกไม่ได้อ่ะอ๋อลูกยังไม่ตรง
โอ้
จังหวะนี้ขออนุญาตนะฮะ พอดีมันเป็นทางตรงก็เลยต้องล็อกเพื่อความสะดวกสบายสักหน่อย ถอยถอยถอย
ใช่ครับ ผมตั้งลำรอแล้วพี่
ถมคลองครับผม
ตั้งลำรอพี่ไม้ก่อนนะ
นานถมคลอง ผมไม่หมดหรอกนะเขาถมพื้นที่ปรับพื้นที่เฉยๆนะ นี่ครับ
ใช่ครับผม
โหจมมิดเลยอ่ะ
พี่ไม้ขับรถมิสเตอร์เอี่ยวนะทุกคนนะ
นี่ครับเทไปก่อนนะทุกคน เป็นไง เทไปก่อนนะครับผม หล่อๆเลยนะ โอเค เดี๋ยวพี่เอาตัวลูกไปแอบไว้ก่อนนะ
แอบก่อนเลยพี่ ผมตั้งลำรอถอยนี่
แอบก่อนนะผม
เอา
คนละกี่เที่ยวนี่สองเหรอ
คนละสองพี่
โอเคครับ เดี๋ยวไปเอาอีกเที่ยวหนึ่งนะ
หนาวมากๆหนาวมากๆเลยตอนนี้
อดเอาก่อนครับผมอดเอา <laughs>
คนขนาดป่วยยังต้องมาทำงานนะผม ป่วยก็ต้องมาทำคลิปให้คนดูนะ
สื่อเกมเขาอันนี้ครับขยันนะครับช่วงนี้
หนาวมากเลย เชียงรายอย่างหนาวอ่ะ
เอ้ย
ตอนนี้กี่องศาเนี่ย
ของพี่เทไม่ได้ว่ะโอ้โห แป๊บนึงนะ มันติดอันเนี้ยเกมพี่ต้องเทตรงนี้
ปิดกล้องดีหน่อยพี่
เออ <laughs> มันเทได้ร่องเดียว เดี๋ยวพี่ต้องเอารถไถดันให้เกมก่อนอะแป๊บนึง
โอเคครับผม
เดี๋ยวนะสักครู่ ถ่ายตบครับผมถ่ายตบนะ
ควยคอยครับผมตอนนี้
เดี๋ยว อะ
ควยคอยพี่ศัพท์ใหม่ที่ผมได้มาจากตอน
กวย กวย
ผมเป็นทหารพี่
กวย
ควยคอย
คอยดิไม่ใช่ควย
ไม่พี่ มันเป็นศัพท์ใหม่พี่ศัพท์ใหม่ตอนผมไปเป็นทหารมาควยคอย
อะไรวะ นี่มันไม่ใช่คอยแล้วแต่มัน อันนั้นเหรอ
<laughs>
เดี๋ยวพี่ดันแป๊บเดียว
อ่า
นี่
ครับ
เดี๋ยวเกมไม่เดี๋ยวเกมถอยมาเทไม่ได้ไงต้องดันให้ โอเคมาถอยมาเลย
ถอยพี่กำลังถอย
เดี๋ยวต้องเจอรถพระเอกรถไถเรานะ
ปวดฉี่มากเลยตอนนี้
โอ้ใจเย็นอย่าพึ่งดี เนี่ยข้างทางเนี่ยแวะเลย
ผมกินน้ำเยอะวันนี้ไม่สบาย
ไม่ข้างทางนี่ใส่เลยนี่ต้นไม้นี่ พี่ไปก่อนนะ
ไปก่อนเลยครับ
ทิ้งเสียเกมไว้ก่อนนะทุกคน แล้วรถแมปนี้ก็เยอะเยอะนะทุกคนนะ ไปก่อนลูกพี่โอ้โห
ไม่รู้จะเยอะไปไหนพี่
ติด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 นี่ไฟเลี้ยว
นั่นหมาเห่า
โอ้ได้ยินอีกได้ยินอีก
<laughs>
<laughs> ไปแล้วนะเอ้ยเยอะรถมา เฮ้ย กว่าจะเลี้ยวได้ดิพี่ต้องคอยอยู่นะ เอ้าพี่ไปชน
พี่
อันนี้เฉยเลย โอเคไปแล้วนะฮะ
ไม่เข้าไปนู่นแล้ว
ไปแล้วถนนมีหลุมด้วยนะเกม
นู่นพี่ไม้
ถนนมีหลุมด้วยอ่ะ
ใช่พี่ ผมเห็นอยู่
แต่เวลาวิ่งตกมันตกมันนี่ไม่ตกนะ เอ้ยตกอยู่ตกอยู่นิดนึง
ไม่ตกพี่ไม่ตก นิด นิดนึง
แซงครับจังหวะนี้โอ้โห พระเอกชัดๆนี่เดี๋ยวพี่จะให้รถ NPC มันคอยพี่มั่งเดี๋ยวพี่ปาดมานี่ แล้วพี่ก็จะเบรกเลี้ยวนี่มันต้องคอยพี่มั่งนี่ เนี่ย ดูซิมันจะเบรกไหม
พี่ไม้รุนแรงนะ
โอ้โหมันแทบจะไม่เบรกอยู่แล้วโอ้โห
ใช่พี่มันไม่เบรกหรอก
เสียวดากมากเลยอะ
พี่เชื่อผมสิ
แล้วไม่ใหญ่ไอ้นี่ก็แบบ เดินช้าจังเลยนี่
ผมเหยียบไปหมดอะผมไม่สน <laughs> มันไม่เหมือน GTA
ไปครับเลี้ยวอันนี้เป็นบริษัทนะฮะ ก็เลี้ยวมาเอาหินเอาดินได้นะครับ รอการบูรณะอยู่นะ <laughs>
เอาติดอะไรเนี่ย
รอการบูรณะอยู่นะจ๊ะ โอ้ยพี่ไปเบียดอันนี้วะ โอ้ไปชนอะไรนี่
พี่ว่าพี่ชนนี่ผมติดนี่ เอ้าติดเสา เอาบักติดหน้า ทางออกเลยพี่โอ้ยมันไม่เห็นรถผมเลยพี่มันโจรผมอีกแล้วเนี่ยผมติดอยู่ตรงเนี้ยแล้วผมออกไม่ได้
หน้าอะไรนี่ พบคนหัวร้อนหนึ่งอัตราครับ
อยู่ดีก็มาชนเฉยเลย คนโง่ ตายตายตายไม่ไหว
โอ้โห NPC ก็ไม่เว้นอ่ะโอ้โหด่าหมดอ่ะ
ไม่ใช่ SC นี่อันนี้อะไรไม่รู้นี่ตัวอะไรไม่รู้นี่
แต่ว่าพี่ได้ดีแล้วอันนี้เป็นเที่ยวสุดท้ายเรานะ
ผมกำลังไปนี่กำลังจะถึงเลย
พี่กำลังจะออกจากบริษัทอยู่
ผมกำลังจะเลี้ยวเลย
โอ้ย งานเยอะครับผมงานเยอะรถพ่วงรถดำรถดินมีหมดครับผม ใจเย็นลูกพี่โอ้นี่เห็นไหมเขาแบบเขาจอดให้เราแบบอันนี้ก่อนนะเขาเลี้ยวก่อนนะครับ นี่ครับผม นี่
นี่โชว์เอวอ่อนไปหนึ่งสเต็ปครับผม
<laughs> เอออน มาแล้วครับ
นะครับ
บุกฝุ่นเรามันกว้างนิดนึงนะเดี๋ยวหาตังค์ไปใส่บุกฝุ่นหน้าก่อน
ผมชนอย่างเดียวเลยนี่ตอนนี้
เออเบรกเบรกเบรกโอ้พี่ชนรถคันเดิมอ่ะพี่ชนตูดรถคันเดิมอ่ะสีขาวนี่จำได้อยู่
เนี่ย
เออแวะรอเสียเกมก่อนแป๊บนึง นี่โลละกี่บาทนี่
ดีครับ
โอ้มันก็ขายแพงเกินโลละ70 บาทอ่ะใครจะไปซื้อนี่ โอ้มันขายอะไรนี่
แพงพี่ของต่างชาติแพงอยู่แล้ว
เนี่ยดูดิ ขายไป70 บาทแล้ว อะไรเนี่ยพ่อใหญ่นี่โอ้โห ดูดูดู
พ่อใหญ่กำลัง
โคตรโคตรตัวใหญ่อ่ะโคตรแบบตัวอ้วนอ่ะ
แอ วสาวเปล่า เขาแอวสาวเปล่าเขาติดใจแม่ค้าร้านนั้นหรือเปล่าเขาเลยซื้อพี่
ฮะ ใครอ่ะ
คนอ้วนๆที่อยู่หน้าร้านนั่นนะ
เออนี่แหละพี่จอดอยู่นี่พี่ดู มีโต๊ะกินด้วยเอาดูดิ มีกี่ลูกวะนี่ลูกละเท่าไหร่วะเนี่ย ตอนนี้รถ NPC วิ่งติดพี่อยู่ พี่ถึงทางเลี้ยวแล้วนี่อยู่ข้างหน้านี่ พี่จอดรอเกมอยู่
นี่ผมกำลังเลี้ยวออกไปพี่
เสียเกมไม่มาสักทีนี่
โอ้ชนอย่างเดียวเลยผมอะ
ไปก่อน ไปละ
โอ้ รถบอดมา โอ้โหพี่
ไปต่อไม่รอแล้วนะ
ผมมีปัญหาแล้ว ผมมีปัญหาแล้วตอนนี้
มีปัญหาอีกแล้วเหรอ
ใช่พี่
เนี่ยเห็นไหมคนเขามีปัญหา
ออกได้ละออกได้ละออกได้ละ ออกได้ละพี่
ตายแล้วครับนี่เราก็เลี้ยวเข้าซอยนะ งานหินดินมีหมด
พี่ไม้เลี้ยวเข้านู่นละ
เฮ้ยเราต้องไปอันนี้ก่อนนะเนี่ยไปดันของเสียเกมก่อนนะนี่
ไม่ดันพี่ไม่ดันคือของผมขึ้นกองไม่สูง
เอาเหรอไป
พี่เหยียบไปได้เลย
ล็อกลูกไปเลย ตอนนี้คนขับปวดหลังมากครับตอนนี้ ปวดขี้ด้วยครับโอ้
สปอนเซอร์
โทษที
สปอนเก้าอี้ใหม่ต้องเข้าแล้วพี่
<laughs> โอ้ยรอมานานแล้วนี่ตอนนี้
เบิกเมียครับผม
โอ้
<coughs>
กำลัง เทครับผมตัวลูก
ตั้งลำรอครับผม
ตั้งรำอ่ะ ใส่เกมรำอ่ะ
มาแล้วช่างเอี่ยวมาแล้ว ซุกต่อเลยครับ
โอ้โห
ทำรอบพี่ทำรอบ
เอ้ยจะเอ้ยจะ ถอยอย่างช้าเออ ไปเกมถอยไปก่อนเลยพี่จะเทตรงนี้
ฮะ <laughs>
ถอยไปเลย จะถอยแล้ว
อ๋อพี่จะเทปิดหน้าผมเหรอ
ไม่ โอ้โห
เออ อ๋อพี่เทใกล้ๆนี่เหรอ
ใคร พี่ไม่แกล้งเกมหรอก พี่ไม่เคยทำแบบนั้นอ่ะ
แต่ปอมันแกล้งพี่
พี่ไม่เคยทำไม่พี่ไม่เคยทำแบบนั้นนะ
แต่ปอมันทำนะพี่ เออ
เทตรงนี้แล้วกันนะครับของเราง่ายๆเลย เอ๊ะตรงที่เราวิ่งเนี่ยมันมีน้ำนะเอาจริงมันมีน้ำ
ใช่พี่เป็นน้ำบางๆใสๆหน้าฝายเลยนี่พี่
หืม
หน้าฝายนี่
ใช่
เรามาเทบัง ฝายน้ำเขาอีกพี่โอ้แย่ละ
ไม่มันอันนี้ไงเขาจะถมที่ไง เขาจะถมที่แบบปิดไงเออ โห
ดับเครื่องเราเลยครับ
โอ้เสร็จแล้วเนี่ยตอนนี้ มีที่เทแล้วเทไปเถอะ <laughs> เดี๋ยวรถไถดันเองอ่ะตอนนี้
เทก็เทไป ใช่ครับผม พี่ไม้พูดถูกต้อง
แล้วจีกาครับผมจีกา เอ้ยมาอยู่นี่พูดไปตรงไหมเดี๋ยวเสียงไม่เข้าอีก
เออ ไอ้เขาว่าโพสต์ขนาด
รอครับผมรอเลย นี่โอเคไปเลยครับ ถ่ายตบปุ๊บปะปุ๊บปะไปเลยครับผมนี่ นะครับไปแล้ว
จอดดีๆจอดงามๆครับผม
จอดดีๆจอดงามๆจอดงามๆจอดดีๆจอดดีๆจอดงามๆจอดงามๆจอดดีๆ โอเค จอดได้แล้ว
อ่าครับผม
ไปครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนนะก็ถมที่เสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับวันนี้ผมกับซีเกมก็ต้องขอตัวลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ